อะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนี่คือเซอร์ไพรส์แรกของคุณเลยนะครับผมใครอยากถามอะไรถามมาได้เลยครับ คุณเริ่มเพราะคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ท้าทายครับ ถ้าเอาเรื่องจริง ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนครับ
แล้วผมจะคิดคอนเทนต์สนุก
เปิดตัวคนสำคัญในคลิปที่ผ่านมา แถมคิดคอนเทนต์เองงั้นเหรอ มันใช่ที่ไหนล่ะ
มึงห้ามลืมกูนะเว้ย
เออ ถ้าทิ้งมึงกูก็ไม่เหลือใครแล้ว
อืม กูรู้อยู่ละ
นี่ก็
สัญญา
เออ นะ
ให้มันได้อย่างงี้ดิ
คุณ
มึง คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดนะ
ไม่เป็นเหี้ยอะไร มึงมานอนกับแฟนกูได้ไง มึงเป็นเพื่อนสนิทกูนะเว้ย
ไหนๆก็เลิกกันแล้วอะ เรื่องช่องอะ ยังไงคนพูดไม่เก่งแบบคุณ ก็คงทำช่อง YouTube ต่อเองไม่ได้อะ แถมอีกอย่าง เตก็ออกกล้องมากกว่า ช่องนี้เตขอนะ
ถ้าเตกล้าขอ คุณก็กล้าให้ แต่คุณจะพิสูจน์ให้เตเห็นเอง ว่าคุณก็ทำช่อง YouTube ได้ แล้วจะทำได้ดีกว่าเตด้วย ใช่ครับ ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์เพื่อเอาชนะแฟนเก่า และผมก็จะทำให้ดีกว่าแน่นอน ดังนั้นสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือการรับสมัครทีมงาน และตำแหน่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ตากล้อง โห ชื่ออินทัศน์อนันต์เมคา จบปริญญาโทที่อังกฤษ ของกูทั้งงานโฆษณาแต่จบนิตยสาร โปรไฟล์ดีขนาดนี้ เขาส่งมาติดหรือเปล่าตัว เดี๋ยวสัมภาษณ์กัน เอาช็อกโกแลตเย็นเพิ่มวิปครีมกับคาราเมลแก้วใหญ่ครับ
ได้เลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชอบคุณครับ
คะ
เออ ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงผมชื่อชอบคุณครับ ที่รักครับ อ๋อเปล่าครับ ผมชื่อที่รักครับ
โอเค ได้ค่ะ
สวัสดีครับ คุณคือ ผมอินทัศน์ มาสมัครงานตากล้องแล้วก็เป็นตากล้องครับ ทำไมช่างภาพระดับคุณถึงเลือกมาสมัครงานที่ช่องเล็กๆแบบผมอะครับ ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของช่องคุณครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป home tour กันครับ เอ่อบ้านหลังนี้เป็นบ้านผสมสไตล์ญี่ปุ่น เป็นบ้าน เอ่อ ผมขอถ่ายใหม่ได้ไหมครับ ผมทำคุณเสียเวลาไปเยอะเลย งั้น อย่างแรก คุณกับผมเราควรมาทำความรู้จักกันใหม่ในฐานะเพื่อนดีไหมครับ และนี่ก็คือซุกี้โรที่หมาหมาชอบทำให้คุณกินประจำ มาลองดูกันครับว่าฝีมือคุณจะสู้หมาหมาได้ไหม ต่อไปนี้ เรียกผมว่าอินเฉยๆก็พอ ก็คุณดูไม่ออกอะว่าเขาคิดยังไง เขาอาจจะมองเป็นแค่เพื่อนร่วมงานหรือเปล่า อินมีธุระด่วนหรือเปล่าครับ พอดี ขากลับอินมีนัดรับแฟนนะครับ แฟนซีนะครับ แล้วผมทำเพลง คุณ โอเคไหมครับ โอเคครับ ผมแค่ตกใจนึกว่าอินมีแฟนแล้ว แฟนซี เป็นนายวิเชียรมาศ โลกส่วนตัวสูงมาก สนใจมีแฟนเป็นตากล้องไหม เห็นโมเมนต์มาหลายคลิปแล้ว เอ่อผมขอถามข้อสุดท้าย ต้องจีบชอบคุณยังไงถึงจะรู้ตัวล่ะครับ รู้ตัวนานแล้ว คุณว่าหมากับแมว มันจะ อยู่ด้วยกันได้ไหมครับ ทำไมถึงเลือกอินทัศน์เป็นตากล้องเหรอครับ วันนี้คุณก็พาทุกคนมาทะเล เป็นตากล้องมืออาชีพที่ใส่ใจ แล้วก็คอยดูแลคุณอยู่ตลอด เป็นคนนิ่งๆ โลกส่วนตัวสูง แต่ก็มีบางมุมที่คาดไม่ถึง ไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้อง เมื่อก่อนหรือว่าตอนไหนก็ตาม ดีเลยครับ อินก็ยังคงสม่ำเสมอ ชื่นชอบคุณ แล้วชอบแย่งแฟนคนอื่นด้วยหรือเปล่า เราจะอยู่ด้วยคุณทุกคนครับ แล้วก็ไม่เคยปล่อยให้คุณต้องเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวครับ ตอนที่คุณยังเรียนอยู่ที่นี่ เคยมีคนสอนวิธีหาดาวลูกไก่ให้คุณด้วย เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า รูปประกวดหายไปอีกแล้วครับ อินกำลังรอให้เจ้าของภาพ อนุญาตอยู่ครับ เห็นไหม ขนาดหมากับแมวไม่เหมือนกัน ยังอยู่ด้วยกันได้เลย วันนี้ขอไม่ออกกล้องแล้วกันนะ ผมว่า เรามาจบกันดีกว่าครับ ที่เรากับเราของที่ ที่มีงานเป็นประโยชน์ของใจ ที่ชอบบอก ว่าถ้าแมวมันชอบใครมากๆมันจะแกล้ง